จะแย่งบอลจากโดผมวะ จะแย่งบอลจากโดผมนะครับ วันนี้นะครับผมมีโรนัลโดบวก8มาให้ดูกันนะครับก็เป็นปีที่ถนัด2เท้านะครับขวา5ซ้าย5นะครับผมแล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักก็น่าจะเท่าเดิมเท่ากันนะครับพลังแฝงที่มีเพิ่มมาก็น่าจะเป็นอันนี้นะเล่นได้ดีแม้ทีมโดนนำนะครับนอกนั้นก็น่าจะเหมือนเดิมปีก่อนๆก็มีนะครับผม ก็ถามว่าเก่งกว่า20 TS ไหมผมว่าน่าจะเก่งกว่าแน่นอนนะก็ค่าพลังเด่นๆเนี่ยที่ฉีกออกมาเลยเป็นเรื่องของความเร็วนะครับพลังการยิงยิงไกลจบสกอร์นะครับยืนตำแหน่งนะครับผมแต่นอกนั้นก็ แดงเถือกเหมือนกันนะฮะส่งสั้นอ่านเกมอะไรพวกนี้ก็แดงเถือกครับเปิดบอลได้ดีด้วยครับส่งไกลยิงโค้งนะเลี้ยงบอลคล่องตัวสุดๆไปเลยครับตัวนี้แล้วก็สมดุลดีมากความแข็งแกร่งเยอะมงบอลเยอะ อึดนะครับผมกระโดดนี่โอ้โห134ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้ เอ้ย มาถึงก็แย่งได้เลยไปครับ อันดับแรกเว้ย กรรมการไม่ต้องมาจับแยกเว้ยแล้วต๊อกแต๊กมาจังหวะนี้โอ้โห ด่ากันเต็มเลย ไม่สวนเลยอ่ะโอ้โดนว่ะ ไปครับ ล้ำว่ะไม่ล้ำหรอก มาดิครับ พ้นฟ้าความน้ำเหลวอ่ะ เฮ้ย เอามาดิครับ ประกบหมดนะครับคือแบบว่า โรนัลโดวิ่งแล้วครับ โอ้ ยังไงยังไง เกือบโดน ลัคกี้ด็อก ไอสัตว์ เก่งๆหน่อย ไหลปะ เออ ไหลมาสวย ครับมาแล้วครับ เบนเซม่า วู้ฮู้ โดวิ่ง ฮึบ ซ้ายโอ้ เป็นดี โค้งโค้งโอ้โห มง มา ไหล
นี้จบเกมกันได้ดี
โอ้ มาว่ะ ยาวๆ อยากยิงเองซะงั้น ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห What เบาแล้วนะ เสด็จแม่โทรมา ฮึบมาแล้วครับตรงนี้แตะ one two โอ้ เอาหน่อยโอ้โห เปิดมาขนาดนี้โคตรงาม จะแย่งบอลจากโดผมวะ จะแย่งบอลจากโดผมนะครับ มันยากหน่อยวะ ออกต้นมาฝาก
Cristiano Ronaldo
<laughs> โอ้โหตอกทีหลุดครับ Cristiano Ronaldo โชว์ มาแล้วจ้า ยังไงเอ้ย กรรมการ โอ้โหกรรมการไม่ว่าอะไรไม่ช้าลามอตั้งนาน ฮึบ โจะ มาครับ หนึ่ง assist มีแน่จังหวะนี้
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และจังหวะนี้
ปั๊บโอ้โห
อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
สวยๆครับแบบ ชิวๆครับผม โอ้โห มาดิครับ
จานลูก้าซัมบอตตา
ไหลมา เดี๋ยวโด ให้โดวิ่งดิ ได้อยู่
จะผ่านไปได้นะครับ
โอ้
Cristiano Ronaldo ทำได้ครับ พวกเขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับ
feel มันเหมือนแบบ เอ็มบัปเป้ ที่ feel เหมือนเอ็มบัปเป้ที่แบบมีร่างกายที่แข็งแรงอ่ะ
เป็นความ
มันติดไปหมด อ้าวหลุดเลยครับแบบนี้
ต้องหยุดแล้วครับ
<laughs> โอ้โห เฮ้ย เอ้าหลุดอีกแล้ว ระดับ ตำนาน
Fourth official has indicated at least 3 minutes added time. 3 minutes.
ซูเปอร์โด ยก เฮ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่เฮ้ย โดเนี่ยเล็งไม่ค่อยเป็น ป๊าบ ว่าแล้ว <laughs> ตรงตัวเลย ทั้งปัปเป้ทั้งฮาแลนด์เลยว่ะผลงานดีสัสสามี ปัน โอ้ ไม่ผ่านได้ โอ้โหแฮตทริกไปแล้วครับ ฝาก ยก แล้วโอ้โห
3 minutes of added time.
ซัมบราต้า สวย ตกนิดนึงกระตุกนิดนึง ฝาก โอ้ มาว่ะ เท้าซ้ายครับ จะเข้าทางเขาอย่างเดียวเลยนะ มา ไปเล่ โอเค มา ไม่ได้วะงัดไม่ขึ้น เบียดกุลิตเบียดกุลิตได้อยู่ เปิด เปเล่อุ้ยเปิดให้เปเล่มง โอ้โห โอ้มีคนดัก ไปครับได้อยู่ เอายิงเลยแล้วกันไม่เรื่องเยอะโอ้โห ไม่ค่อยน่ากลัว โอโชคิมิกเฮ้ยถึงแล้วเนี่ย ออกมา กุลิตปัน อย่างกาก ได้ชัวร์ สปีดขนาดนี้ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา โอ้โห โอ้โห ไม่เข้า เอากะจะเอาคืนบ้างว่ะเสาแรก โอ้โหไม่เข้า ต้องยิงเพิ่มอีกประตูอ่ะ แล้วมาจังหวะนี้ไปครับไปครับ ฮึบตอกแตกมาหักข้อเรียบร้อยครับ Cristiano Ronaldo ฮึบมาครับโรนัลโด เอ้าหักข้อโอ้โห โอ้ยประกบไม่อยู่ครับ เอาเรียบร้อย อุ้ยถึงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ยังจับบอลอยู่อีก วาลาน เปเล่ ยูเซไหลมาคริสเตียโน่เรียบร้อย มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟรีคิกอีกแล้ว นิดเดียวนิดเดียวโอ้โห เบาไปหน่อย ฝาก ไปต่อ ไปครับ ไปครับ ฝาก เอา ได้เฉย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย จังหวะนี้งงๆครับ โอ้โห เท้าซ้ายก็ได้ครับ
ทางบอลผ่านไปได้
โอ้โห โอ้ดูดิ ซ้ายก้อยเลยครับลูกนี้ ก็คือผมพยายามที่จะลองเท้าซ้ายเขานะแต่กลายเป็นว่า ยิงขวาซะงั้นครับ ช่องนี้ มาอีกแล้ว ปั่นโอ้ไม่เข้า ปึ๊บไม่ได้ครับ มาแล้วครับ ปึ๊บ ปั่น เขาออนโกรอเลย โอเค มา สวนว่ะ วิ่งเลยครับรออะไรครับโอ้โหโรนัลโดเป็นอะไรครับเนี่ย ทะลุทะลวงไป เอาดิครับเท้าขวาบ้าง มาแล้วครับ 3-2 คืออารมณ์แบบว่าต้องขี่มอไซค์ตามเลยเมื่อกี้ ยกมาฝาก สั้นๆยาว โอ้โห โอ้ฟาวครับ ไปครับ40 เมตร ตูม โอ้โห ยังปัดได้ โอ้สาเล็งตรงกรอบครับลูกกำลังฮุกเลย นี่ครับดูลูกนี้ครับ โอ้โหลูกพุ่งโคตรแรงแต่แบบอุ้ม คือถ้าแบบ โค้งซ้ายอีกหน่อยนะอาจจะได้นะครับ โอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ต้องเข้าแล้วลูกนี้ เบาๆ เอ้ย มาวะ Cristiano Ronaldo เฮ้ย สวย โอเคมาแล้ว ฮู้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Cristiano Ronaldo นะครับปี TY +8 นะฮะผมว่ามันก็ดูเวอร์ดีนะโดยเฉพาะความเร็วการไปกับบอลการยิงนะครับถือว่า เวอร์สุดๆเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่ดีด้วยนะคือจังหวะแบบจ่ายยกข้ามหัวจ่ายแบบมาสูงๆเนี่ยมันเอาบอลลงได้ค่อนข้างเนียนตาและเล่นต่อได้ดีมากๆนะครับก็เป็นหนึ่งกองหน้านะครับที่เรียกได้ว่าน่าใช้ที่สุดในเวลานี้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะความถนัดสองเท้าของเขานะครับถือว่าเด็ดดวงจริงๆนะเล่นจริงนี่ก็ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับผมและยิ่งถ้าแบบมีแบบทักษะการวิ่งทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกันนะครับแล้วผมก็มองว่ามันก็เล่นสนุกด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นตัวไหนนั้นหรือว่าจะมาเล่นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี บาย